สวัสดีครับ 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 เราก็มาเจออีกแล้ว ครัวชั้น7กับเจ็กโจ้ วันนี้เจ็กก็จะมาทำซุปไก่นะฮะ วัตถุดิบก็จะมีไก่ มีมันฝรั่ง มีมะเขือเทศ มีหัวหอม มีขึ้นช่าย แล้วมีกระเทียมครับ เดี๋ยวเจ็กเริ่มทำเลย ใส่กระเทียมหมดเลยอย่างแรก แล้วเจ็กก็จะใส่ไก่ ไก่นี่ก็ล้างมาแล้วนะฮะ คัดสรรมาอย่างดี อุ้ย โอ้ย โอ้ย ต่อด้วย หัวหอมใส่ไป มะเขือเทศใส่ไป มันฝรั่งใส่ไป แค่นี้ครับ แล้วเจ็กก็รอมันเดือด อันนี้เราก็ปิดฝา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปครับ ว่าเปิดมาแล้วจะเป็นยังไง ทีนี้เราก็มาเปิดดูกันนะครับ อุ้ย เดือดๆเลย ต่อมาเราก็มาปรุงกันนะครับ อย่างแรกใส่เลยรสดี ใส่ไป น้ำตาลใส่ไป เกลือใส่ไป ทีนี้เราก็มาชิมกันนะครับ รสดีใส่ไป ยังไม่พอ มันจืดไป น้ำตาลหน่อย น้ำปลา รสชาติเริ่มมาแล้ว น้ำปลาอีกหน่อย แอน น้ำตาล ปลาลงใช่ เจ็กไม่มีพริกไทยเม็ดนะครับ เจ็กมีแต่พริกไทยขวดใส่ไป แต่ไม่ต้องเยอะ อย่างนี้นี่ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเปื่อยนะครับ ทีนี้มันก็ใกล้เปื่อยแล้วนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเปื่อยละเราสังเกตตรงที่ข้อกระดูกครับ ข้อกระดูกตรงนี้ฮะถ้ามันร่อนร่อนมากไปว่าเปื่อยหนักละ อันนี้ก็โอเคละคือกำลังเด้งๆครับเจ๊กชอบประมาณเด้งๆครับเจ๊กไม่ชอบเปื่อยมาก ทีนี้เจ๊กก็จะปิด แก๊สนะครับ แล้วเจ๊กก็ จะโรย ด้วยใบ ขึ้นช่าย ใส่เลยเจ๊กใส่เลย โอเค อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น เดี๋ยวรอมาจัดใส่จานกันนะครับ เจ๊กว่าเจ๊กร้อน เนี่ยครับหน้าตาอย่างนี้ก็ทำทานกันได้ที่บ้านนะฮะไม่ยากเลยไม่ยุ่งยากเลยครับงั้นเจกก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจกด้วยฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เจกด้วยเจกได้มีคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆดูครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ